ตรงนี้มีพระนอนด้วยข้างในเนี่ยตรงเนี้ย เดี๋ยวลงมา
เอาหนูมี ต้อนรับ
โอ้โหดูลึกลับมาก จริงๆเนี่ย ไปจะเดินไปได้อีก จะเดินไปได้อีกนะที่มันจะมีศาลาเก่าๆ
เดินไปดูไหมล่ะหนู
เดินเดินเดิน เดี๋ยวค่อยไปตัดต่อ โอ้ตรงนั้น
เก่ามาก
เป็นแบบว่า
มันมีตรงโน้นด้วยนะโอ้ขึ้นข้างบนอ่ะ ขึ้นอ่ะ
ใช่ใช่ใช่ มันเราต้องขึ้นทางไหน
เดินไป
แล้วแต่ฟ้าสลัวสลัวอย่างเงี้ยนะ เขาขึ้นกันทางนี้ แต่เมื่อกี้ก็ไม่มีทางขึ้นนะ ใช่ปะเรามาก็ขึ้นทางนี้เลย อ๋อ อ๋อนี่ศาลาโบราณ อันนี้คือที่ว่าเป็นศาลาไม้โบราณเนี่ย อ๋อตกใจกระลอก
เข้าทางซีกขวา ไม่ เข้าทางซีกขวาเวลาออกซีก
อ๋อให้เข้าทาง
อ๋อเข้าทาง
เข้าซีกซ้าย
อ๋อเข้าทางนู้น
เข้าซีกซ้ายออกขวา
อ๋อเข้าซ้าย
อ๋อ
ขอโทษทีขอโทษที
ออกขวา
ให้เข้าทางนี้
เข้าทางนี้เดี๋ยวเราออกตรงนี้
อ๋อ
อ๋อ อ๋อเขามีความเชื่อกันอย่างนี้ โอเคเนาะ
เนี่ย
โอ้ ดูเก่า
ลุงเป็นป่าชาวบ้านนะลุงของเราบอกให้นักท่องเที่ยวฟังอันนี้ลุงต้องขอตัวก่อนเพราะลุงฟังมานี่
อ่าค่ะ
ดูประตูในประตูเก่า
ๆอ๋อ
สองบานสองลายนะ
อ๋อ
นี่ไปดูองค์จริงก่อนข้างในนะครับผมเดี๋ยวไปถ่ายรูปองค์จริงก่อน อันนี้เป็นหลวงพ่อปากแดงอ่ะเป็นพระเก่าสมัยตอนปลายที่ สมัยพระเจ้าเสืออายุประมาณ300 ปีถ้าจำไม่ผิดพศน่าจะ2246ท่านเป็นพระปางวิชัยทรงขึ้นมา
อ๋อใช่
เดี๋ยวถ่ายรูปถ่ายอะไรก่อนก็ได้
ครับ
พอดีเขาไม่ให้ขึ้นไปปิดทองจะปิดทองที่มาปิดข้างหน้าเนี่ยนะจะมีทองอยู่ข้างหน้าขาวบูชาอยู่ซ้ายมือไปถ่ายรูปได้เลย
โอเคครับ อ๋อ หมายถึงว่าตรงเท้ามี4 นิ้วอะครับ
ครับข้างขวา
ใช่
นิ้วพระบาทท่านมี9 นิ้ว
ไม่กล้า
ตรงนี้นะว่ากันว่านะครับนั่นนิ้วที่10ของท่านหัวศีรษะ ว่ากันว่านะครับนะนิ้วที่10ของท่านยังไม่รู้เลยนะว่าอยู่ที่วัดไหนนะ แต่ที่เพชรบุรีนะครับนะที่เพชรบุรีที่วัดใหญ่สุวรรณารามจังหวัดเพชรบุรีที่นั่นมีพระพุทธรูปที่มีนิ้วพระบาท11 นิ้วนะ ที่ท่านหันเสียมาทางทิศตะวันตกถ่ายทางนู้น ที่ท่านหันเสียมาทางทิศตะวันตกก็เพราะว่าเวลาเขาตั้งศพคนตายใช่ไหมเขาจะต้องเอาหัวไปทางทิศตะวันตกใช่ไหม ก็ปางของท่านไงปางปรินิพพาน
อืม
แล้วจะรู้ได้ไงว่าท่านเป็นปางปรินิพพาน สังเกตมือท่านอยู่ใต้ใบหูนะ แต่ถ้าปางบรรทมมือท่านจะรับเสียง
อือฮึ
อืม
หายากนะปางปรินิพพานในเมืองไทยเลย
อ๋อ อ๋อ
มีแต่ปางบรรทมทั้งนั้นนะ
อ๋อ
เอาไทยทำให้เสร็จ
ได้ครับ
นี่ดู
ค่ะ
กฎธรรมชาตินะครับนี้
ช่วงนี้คนมาเที่ยวเยอะไหมฮะ
ไม่มีเลย ขณะนี้รู้สึกจะเป็นคณะที่5
ไม่เยอะ